มีดอกไม้ด้วยขอบคุณค่ะไม่ใช่นะคะของพี่ฮันของเรานั่นเองนะคะสนุกไหมคะ
ขอบคุณครับ
โอ้ชอบไหมคะ ให้กลับไหมคะ โอ้โห
ครับ
แต่ต้องกลับเนาะ
ใช่ครับ
โอ้โหเหนื่อยขนาดนี้นะคะไม่มีไม่มีใครแบบว่ามีทิชชู่ซับหน้าให้ท่านเลยเหรอคะ
ตอนนี้ทิชชู่ก็ไม่พอแล้วครับต้องกลับบ้านอาบน้ำนะครับ
โอเคค่ะนะคะงั้นก่อนกลับเดี๋ยวให้ท่านนะคะฝากผลงานก่อนละกันค่ะ
ได้ครับก็ฝากผลงานนะฮะซิทคอมนัดกับนัทเล่นเป็นจุนซานะครับผมยังไงฝากด้วยวันอาทิตย์นะฮะ และก็ มีซิงเกิลใหม่นะฮะร้องคู่กับน้องปันปันนะฮะชื่อเพลงว่าสักกะนิดหวังว่าจะได้กลับมาร้องให้ทุกคนฟังอีกนะครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆแต่ว่าความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะแฟนคลับผมอย่าเพิ่งกลับเพราะว่าคุณโตโน่เนี่ยมีของเด็ดให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
โอ้โหนะคะ อ่ะเอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ต้องนะคะส่งแล้วแหละให้ฮั่นนะคะไปอาบน้ำนะคะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับฮั่นแอนวง ไอ พี เอส ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โหนะคะเรียกว่า
เสียงกรี๊ดถล่มทลายเลยนะคะ
ปลื้มปริ่ม